สวัสดีเช้าวันจันทร์ที่ 10 สิงหาคม 2020 กลับมาพบกับ Morning Routine Podcast กันอีกครั้งนะครับ ผมเอ็มเพิ่มศักดิ์จะมาเล่าให้ทุกท่านฟังว่าตลาดการเงินทั่วโลกเมื่อวันศุกร์รวมถึงสัปดาห์ที่ผ่านมา มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้าง มาเริ่มกันเลยนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ขอพูดภาพรวมของสัปดาห์ที่ผ่านมาก่อนนะครับ ในช่วงต้นสัปดาห์เนี่ยมีการประกาศตัวเลขดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อนะครับของภาคการผลิตนะครับที่ขยายตัวกันได้ดีมากเลยโดยเฉพาะประเทศในเศรษฐกิจชั้นนำอย่างสหรัฐ จีน และก็ยูโรโซน ต่อมานะครับก็มีการประกาศตัวเลขชนิดเดียวกันเนี่ยแต่ว่าเป็นของภาคการบริการ ซึ่งก็ขยายตัวได้ดีมากเช่นกันนะครับมันเลยทำให้ sentiment ของตลาดหุ้นทั่วโลกเนี่ยปรับตัวดีขึ้นนะครับตลาดหุ้นเนี่ยก็ถือว่าปรับตัวเพิ่มขึ้นได้กันได้ดีตั้งแต่ช่วงต้นสัปดาห์นะครับพอมาในช่วงปลายสัปดาห์นี้เนี่ยมันก็มีการประกาศตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตร หรือว่าตัว non farm payroll ออกมา ซึ่งตัวเลขนี้ประกาศออกมาดีกว่าที่ตลาดคาดไว้นะครับมันเลยส่งผลให้ค่าเงินดอลลาร์เนี่ยเริ่มแข็งค่าขึ้น ส่วนราคาทองคำที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นมาอย่างต่อเนื่องก็เริ่มมีการปรับฐานลงมานะครับซึ่งก็เป็นการปรับฐานที่ถือว่าแรงอยู่เหมือนกันนะครับสำหรับเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา ดัชนี S&P 500 นะครับปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ติดต่อกันถึง 6 วันนะครับรวมถึงตั้งแต่ศุกร์ก่อนหน้านั้นด้วยนะฮะและสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นทุกวันเลย หุ้นในกลุ่มที่ laggard ตลาดนะครับพวกหุ้นสถาบันการเงินน้ำมันแล้วก็อุตสาหกรรมการผลิตนะครับปรับตัวเพิ่มขึ้นกันได้ดี หุ้นในกลุ่มเทคโนโลยีเนี่ยก็ยังปรับตัวเพิ่มขึ้นได้นะครับแต่ว่าไม่โดดเด่นเท่าในช่วงสัปดาห์ก่อนหน้า ณตอนนี้นะครับ ประเด็นที่อยู่ใน นักลงทุนจับตามองกันมากๆเนี่ยมันเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐและจีนนะครับที่ตอนนี้เนี่ยมันดูจะตึงเครียดขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะครับโดยทางสหรัฐเนี่ยยังเน้นโจมตีจีนในเรื่องของความมั่นคงอยู่นะครับ โดยพุ่งเป้าไปที่แอปพลิเคชันอย่าง TikTok และก็ WeChat นะครับ ส่งผลให้หุ้นในกลุ่มเทคโนโลยีของจีนเนี่ยปรับตัวลดลงกันค่อนข้างแรงในวันศุกร์ที่ผ่านมา ส่วนหุ้นเทคโนโลยีของสหรัฐในวันศุกร์เนี่ยก็ปรับตัวลดลงเช่นกันนะครับแต่ก็ไม่ได้แรงมากนักนะครับ ในช่วงวันที่ 15 สิงหาคมนะครับก็คือช่วงวันเสาร์ที่กำลังจะถึงเนี่ยจะเริ่มมีการประเมินข้อตกลงทางการค้าระยะที่1นะครับระหว่างสหรัฐและจีนซึ่งปัจจัยนี้เนี่ยอาจจะส่งผลให้ตลาดหุ้นเนี่ยมีความผันผวนมากขึ้นในระยะสั้นนะครับสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยภาพก็เป็นประมาณนี้นะครับ มาที่ภาพของวันศุกร์กันบ้างนะครับเดี๋ยวขอเริ่มต้นที่ตลาดหุ้นสหรัฐนะครับในภาพรวมเนี่ยตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นได้นะครับเพราะว่าดัชนีดาวโจนส์และ S&P 500 เนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นเมื่อวันที่ 6 ติดต่อกันแต่ว่าถือว่าปรับตัวเพิ่มขึ้นน้อยมากสำหรับเมื่อวันศุกร์นะฮะ S&P 500 เนี่ยบวกขึ้นแค่ 2 จุดเท่านั้นหรือ 0.06% นะครับ ปัจจัยหลักที่ทำให้ตลาดหุ้นสหรัฐยังปรับตัวเพิ่มขึ้นได้เนี่ยมาจากการประกาศตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรหรือว่า non farm payroll นะครับที่ประจำเดือนกรกฎาคมที่ออกมาดีกว่าที่ตลาดคาดไว้โดยตลาดเนี่ยคาดไว้ว่าจะมีการจ้างงานเพิ่มขึ้นประมาณ 1.5 ล้านตำแหน่งแต่เข้าจริงเนี่ยประกาศออกมามีการจ้างงานเพิ่มขึ้นถึง 1.8 ล้านตำแหน่งปัจจัยนี้เนี่ยมันเลยเป็นปัจจัยบวกเข้ามาที่ตลาดหุ้นนะครับ นอกจากนี้แล้วเนี่ย การที่ ประธานาธิบดีทรัมป์นะครับได้นำไอ้ตัว <coughs> Executive Order ที่เขามีอำนาจในการใช้ในการแบนแอป TikTok แล้วก็ WeChat ภายใน 45 วันนะครับ ปัจจัยนี้เนี่ยมันทำให้นักลงทุนเนี่ยกังวลว่าบริษัทเทคโนโลยีของสหรัฐนะครับอาจจะโดนตอบโต้กลับมาบ้างเหมือนกันนะครับจึงมีการขายลดความเสี่ยงกันออกมานะครับเนื่องจากช่วงที่ผ่านมาเนี่ยหุ้นในกลุ่มเทคโนโลยีเนี่ยมันก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นกันได้ดีด้วยนะครับ มันเลยส่งผลให้วันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยดัชนีดาวโจนส์เนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้น 46 จุดหรือประมาณสัก 0.17% S&P 500 บวก 2.12 จุดหรือ 0.06% ส่วน NASDAQ 100 เนี่ยปรับตัวลดลงค่อนข้างแรงนะครับลบไป 127.7 จุดหรือประมาณ 1.13% นะครับ พวกหุ้นอย่าง Apple Amazon Microsoft นะฮะก็ปรับตัวลดลงในระดับประมาณเกือบ2ถึง 2% ขึ้นไป ส่วนหุ้นในกลุ่มที่ laggard ตลาดในช่วงที่ผ่านมาแต่ว่าตั้งแต่เดือนกรกฎาคมเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นกันได้ค่อนข้างดีนะครับก็คือพวกหุ้นในกลุ่มสถาบันการเงิน American Express เนี่ยบวกไปถึง 3% กว่า JP Morgan ก็บวก 2% กว่า Goldman Sachs ก็บวก 2% ถือว่าบวกกันได้ดีเลยทีเดียวพวกหุ้นในกลุ่ม laggard เหล่านี้นะครับ และในวัน เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาที่เราหยุดกันเนี่ยเมื่อช่วงเช้าในวันอาทิตย์นะครับประธานาธิบดีมันมีข่าวมาว่าประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ยได้ใช้ Executive Order นะครับเป็นครั้งที่2ในรอบสัปดาห์เลยนะครับ โดยจะขยายเวลาให้เงินช่วยเหลือคนว่างงานเนี่ยอีกสัปดาห์ละ400เหรียญนะครับคือเดิมเนี่ยเขาให้สัปดาห์ละ600เหรียญนะครับแต่ว่ามันหมดไปแล้วตั้งแต่ช่วงสิ้นเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา ในเมื่อทางสภาคองเกรสนะครับไม่สามารถหาข้อตกลงได้ว่าจะออกมายังไงอะไรยังไงนะครับทางทรัมป์เขาก็เลยใช้ Executive Order นะครับออกมาเลยนะฮะเดี๋ยวให้อีกสัปดาห์ละ400เหรียญนะครับ ก็ถือว่าเป็นไม้ตายไม้หนึ่งของประธานาธิบดีทรัมป์อยู่เหมือนกันนะครับ ก็วันศุกร์ก็ตลาดหุ้นสหรัฐก็เป็นประมาณนี้นะครับหุ้น laggard ปรับตัวเพิ่มขึ้นแต่หุ้นเทคโนโลยีนะครับปรับตัวลดลง มาที่ตลาดหุ้นเอเชียกันบ้างนะครับตลาดหุ้นเอเชียเนี่ยปรับตัวลดลงเป็นส่วนใหญ่นะฮะตั้งแต่เช้าละมันมีข่าวที่ว่า เรื่อง Executive Order ที่จะแบนแอป TikTok กับแอป WeChat เนี่ยมันทำให้ภาพของความตึงเครียดระหว่างสหรัฐและจีนเนี่ยมันปรับตัวเพิ่มขึ้นสูงขึ้นนะครับ ตลาดหุ้นจีนนะครับแล้วก็ตลาดหุ้นฮ่องกงเนี่ยเลยปรับตัวลดลงกันค่อนข้างแรงนะฮะ มาเริ่มที่จีนก่อนนะครับดัชนี CSI 300เนี่ยลบไป 54.84 จุดหรือประมาณสัก 1.15% นะฮะ จริงๆเนี่ยบางช่วงนะครับดัชนีจีนเนี่ยปรับตัวลดลงไปมากกว่า 2% ด้วยซ้ำแต่ว่าในตลาดช่วงบ่ายเนี่ยเขาฟื้นตัวได้ดีนะฮะเลยติดลบไม่มากนักนะครับพวกหุ้นในกลุ่มเทคโนโลยีเนี่ยปรับตัวลดลงค่อนข้างแรงนะครับแต่ยังไม่แรงเท่าที่ฮ่องกงนะครับมาที่ฮ่องกงนะฮะดัชนีฮั่งเส็ง Tech Index นะฮะลบไปถึง 190.18 จุดหรือลบไป 2.51% เลยทีเดียวนะครับ หุ้น Tencent นะครับปรับตัวลดลงแรงที่สุดนะฮะลบไปถึง 5% กว่านะครับเนื่องจากหุ้น Tencent เนี่ยมันเป็นหุ้นที่เป็นเจ้าของแอป WeChat นะครับรวมถึงหุ้น Alibaba ก็ลบไปถึง 3% เช่นกัน แต่จริงๆแล้วเนี่ยการปรับตัวลดลงของหุ้น Tencent เนี่ยถือว่าแรงเกินไปนะฮะมันมาจากความตกใจของนักลงทุน เพราะว่าถ้าเรามาดูตัวเลขนะครับของผู้ใช้งานแอป WeChat นะฮะที่คุณทรัมป์เนี่ยจะแบนภายใน 45 วันเนี่ย พบว่าในช่วงไตรมาส 1 ปี 2020 ที่ผ่านมาเนี่ยมีคนใช้งานแอป WeChat เนี่ยทั้งหมดราว 1,200 ล้านคนต่อเดือนนะครับ ซึ่งตัวเลขนี้เนี่ยคือทั่วโลกนะครับแต่ว่าถ้านับนอกจีนเนี่ยมันมีตัวเลขผู้ใช้งานแอป WeChat เนี่ยเพียงแค่ 40 ล้านคนเท่านั้นนะครับถือว่าน้อยมากนะฮะเพียงแค่ 3% เท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมุติว่าสหรัฐเนี่ยมีการแบนแอป WeChat ขึ้นมาจริงๆ ก็ Tencent นะครับก็คงจะได้รับผลกระทบที่จำกัดมากๆนะครับเพราะอย่างที่เห็นนะฮะแค่ 40 ล้านคนนอกประเทศจีนซึ่งถ้าแค่เฉพาะสหรัฐนะครับมันตัวเลขมันจะยิ่งน้อยกว่านี้อีกอาจจะแค่ประมาณสัก 10-20 ล้านเท่านั้นเองนะครับ ไม่ได้น่ากังวลอะไรมากแต่ว่ามันทำให้ sentiment ของตลาดเนี่ย ไม่ดีนะครับ sentiment ตลาดลดลงนะครับ ขออีกสักตลาดนะครับสำหรับตลาดหุ้นเอเชียเป็นที่ตลาดหุ้นญี่ปุ่นละกันดัชนีนิเคอิเนี่ยปรับตัวลดลง 88.21 จุดหรือลบ 0.39% ถือว่าปรับตัวลดลงไม่ได้แรงมากนะครับแต่ว่าก็ปรับตัวลดลงเป็นวันที่ 3 ติดต่อกันค่าเงินเยนนะครับมันเริ่มทรงตัวหลังจากที่ค่าเงินดอลลาร์เนี่ยเริ่มหยุดอ่อนค่านะครับช่วยลดแรงกดดันต่อตลาดหุ้นญี่ปุ่นไปได้ระดับหนึ่งนะครับ นอกจากนี้แล้วเนี่ยมันมีการประกาศ ผลการดำเนินงานของบริษัทขนาดใหญ่บริษัทหนึ่งนะครับนั่นคือบริษัท Nintendo ผู้ผลิตเครื่องเล่นเกมและซอฟต์แวร์ชื่อดังนะฮะเขาได้ประกาศผลการดำเนินงานในไตรมาสที่ 1 คือไตรมาส 1 ของญี่ปุ่นเนี่ยส่วนใหญ่มันจะเริ่มต้นในเดือนเมษายนนะครับซึ่งไตรมาส 1 ของญี่ปุ่นเนี่ยมันก็เหมือนไตรมาส 2 ของประเทศทั่วไปนะฮะปรากฏว่าผลการดำเนินงานของ Nintendo เนี่ยเติบโตขึ้นเป็นอย่างมากกำไรเนี่ยเติบโตสูงถึง 428% เลยทีเดียวเมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนนะฮะ โดยกำไรจากการดำเนินงานเนี่ยสูงถึง 1,400 ล้านเหรียญ ธุรกิจเกมนะครับมันเป็นธุรกิจที่ได้รับผลกระทบด้านบวกนะจากการแพร่ระบาดของโควิด -19 ส่งผลให้ประเทศส่วนใหญ่เนี่ยมันต้องดำเนินนโยบาย social distancing นะฮะทำให้คนต้องอยู่บ้านเขาก็อยากจะหาอะไรทำหาอะไรฆ่าเวลานะครับก็การเล่นเกมเนี่ยมันก็เป็นตัวเลือกที่เขาชอบนะครับเพราะว่า1มันก็ไม่แพงมาก2มันก็สนุกแล้วก็เล่นได้ยาวด้วยอะไรด้วยมันเลยส่งผลให้เครื่องเล่นเกมชื่อดังของเขานะฮะ Nintendo Switch และก็ Switch Lite นะครับมียอดขายเติบโตสูงถึง 167% และขายไปถึง 5.68 ล้านเครื่องนะฮะในช่วงไตรมาสที่ผ่านมาถือว่าโตดีจริงๆมันเลยส่งผลให้หุ้น Nintendo เนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้น 2.6% ช่วยให้ตลาดเนี่ยไม่ได้ปรับตัวลดลงแรงมากนักนะครับ อีกประเด็นหนึ่งนะครับคุณยูริโกะโคอิเกะนะครับซึ่งเป็นผู้ว่าการกรุงโตเกียวเนี่ยได้ออกมาเรียกร้องให้ผู้อยู่อาศัยในเมืองหลวงของญี่ปุ่นเนี่ย พยายามอยู่บ้านให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ในช่วงวันหยุดเทศกาลโอบงนะฮะคือเทศกาลนี้มันจะเริ่มในช่วงปลายสัปดาห์ที่กำลังจะถึงเนี่ยนะครับหลังสถานการณ์การแพร่ระบาดเนี่ยมันยังไม่สามารถควบคุมได้ ล่าสุดในวันพฤหัสที่ผ่านมาเนี่ยกรุงโตเกียวก็มีผู้ติดเชื้อใหม่เพิ่มขึ้นมามากกว่า360รายด้วยนะครับคือตอนนี้เนี่ยที่ญี่ปุ่นก็เรียกได้ว่าสถานการณ์การแพร่ระบาดนะครับยังถือว่าค่อนข้างหนักอยู่นะครับ ภาพรวมของเอเชียก็เป็นประมาณนี้นะครับ มาที่ตลาดหุ้นยุโรปตลาดหุ้นยุโรปเนี่ยสามารถปรับตัวเพิ่มขึ้นได้นะฮะในวันศุกร์ที่ผ่านมาดัชนี Stoxx 600เนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้น 1.06 จุด หรือบวก 0.29% ตลาดหุ้นในยุโรปเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นกันแทบทุกตลาดนะฮะแต่ว่าการปรับตัวเพิ่มขึ้นเนี่ยมันค่อนข้างแคบนะขึ้นเล็กๆน้อยๆกันทั้งนั้นนะครับตลาดที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ค่อนข้างดีเนี่ยก็คือตลาดหุ้นของเยอรมันนะฮะเนื่องจากประเทศเยอรมันเนี่ยมันมีการประกาศตัวเลข ยอดส่งออกของ ประจำเดือนกรกฎาคมนะครับที่ขยายตัวได้ดีโดยขยายตัวสูงถึง 14.9% เลยทีเดียวเมื่อเทียบกับเดือนมิถุนายนนะฮะดีกว่าที่ตลาดคาดไว้ที่ 13.3% อยู่พอสมควร ด้านตัวเลข การนำเข้านะครับ มันขยายตัว 7% นะครับน้อยกว่าที่ตลาดคาดไว้เล็กน้อยนะฮะตลาดเนี่ยคาดไว้ 10.9% มันเลยส่งผลให้ตัวเลขดุลการค้าประจำเดือนกรกฎาคมนะครับขยายตัวได้ถึง 8.9% นะครับดีกว่าที่ตลาดคาดไว้ที่ 8.1% คือภาพรวมนะครับส่งออกดีขยายตัวแต่นำเข้าเนี่ยขยายตัวไม่เท่ากับที่ส่งออกนะครับมันเลยทำให้ตัวเลขดุลการค้าเนี่ยมันใหญ่ขึ้นนะครับ ปัจจัยนี้ก็เป็นปัจจัยบวกต่อตลาดหุ้นเยอรมนีนะครับพวกหุ้นในกลุ่มเทคโนโลยีนะครับปรับตัวเพิ่มขึ้นกันได้ดี Delivery Hero อะไรเงี้ยบวก 3.4% SAP ก็บวกขึ้นมาเกือบ 1.7% นะครับ Adyen ก็บวกขึ้นมา 1.2% เช่นกันนะครับ ราคาทองคำนะครับเริ่มปรับฐานแรงแล้วในวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยปรับตัวลดลงไปถึง 1.36% เลยทีเดียวมาปิดที่ 2,035 เหรียญนะครับโดยระหว่างการซื้อขายนะครับมีปรับลดลงไปที่ระดับต่ำกว่า 2,020 เหรียญด้วยนะฮะแต่ว่าช่วงท้ายๆเนี่ยมันก็มีการฟื้นตัวขึ้นมาได้ค่อนข้างดี ก็ยังมีแรงเข้ามาเก็งกำไรอยู่นะครับปัจจัยหลักที่ทำให้ ราคาทองคำปรับตัวลดลงนะฮะมันมาจากค่าเงิน US Dollar Index เนี่ยที่แข็งค่าขึ้นค่อนข้างเร็วนะครับปรับตัวเพิ่มขึ้นเกือบ 0.7% เลยทีเดียวนะครับหลังจากที่มีข่าวดีในเรื่องการประกาศตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรที่ดีกว่าที่ตลาดคาดไว้นะฮะ ก็สุดท้ายนะครับตลาดหุ้นไทยเนี่ยปรับตัวลดลงนะครับก็ปรับตัวลดลงตามตลาดหุ้นส่วนใหญ่ในภูมิภาคนะครับในวันศุกร์ ก็ปัจจัยที่เข้ามากดดันก็คงเป็นปัจจัยในเรื่อง global เช่นเดิมนะฮะเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐและจีนที่มันยังคงตึงเครียดอยู่นะฮะส่วนในไทยเองเนี่ยมันก็มีการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญออกมาตัวหนึ่งอยู่เหมือนกันนะครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับตัวเลขความเชื่อมั่นของผู้บริโภคประจำเดือนกรกฎาคม ตัวเลขออกมาเนี่ยอยู่ที่ 50.1 จุดนะครับปรับตัวเพิ่มขึ้นเหนือ 50 จุดได้เป็นครั้งแรกในรอบ 5 เดือน แต่ตัวเลขนี้เนี่ยมันก็ยังต่ำกว่าตัวเลขในช่วงก่อนเกิดการแพร่ระบาดนะครับที่อยู่ บริเวณเหนือ 65 จุดขึ้นไปอยู่พอสมควรนะครับคือตอนนี้เนี่ยความเชื่อมั่นของผู้บริโภคชาวไทยเนี่ยมันค่อยๆดีขึ้นนะฮะแต่ว่าถือว่าดีขึ้นค่อนข้างช้าอยู่เหมือนกันแล้วก็ยังต่ำกว่าช่วงก่อนเกิดโควิดอยู่พอสมควร นะครับเศรษฐกิจไทยคงต้องใช้เวลาเยอะพอสมควรนะครับเพราะของเราเนี่ย ได้รับผลกระทบเรื่องการท่องเที่ยวค่อนข้างเยอะด้วยนะครับ ดัชนี SET Index นะครับปรับตัวลดลงไป 8.82 จุดหรือลบไป 0.66% หุ้นในกลุ่มสินค้าเกษตรนะครับอิเล็กทรอนิกส์และโรงไฟฟ้านะครับปรับตัวเพิ่มขึ้นกันได้ค่อนข้างดีส่วนพวกหุ้นในกลุ่มน้ำมันปิโตรเคมีและขนส่งมวลชนนะครับปรับตัวลดลงกันค่อนข้างแรงนะฮะ หุ้น STGT นะครับที่ทำถุงมือนะครับปรับตัวเพิ่มขึ้นถึง 4.1% เลยทีเดียว STA ที่เป็นบริษัทแม่ก็บวกไป 3.6% นะครับ สัปดาห์ที่ผ่านมา SET Index ก็ปรับตัวลดลงไป 0.31% ต่างจากตลาดหุ้นส่วนใหญ่ทั่วโลกนะฮะที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นกันได้ กลุ่มอุตสาหกรรมที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นมากที่สุดก็คือสินค้าเกษตรปรับตัวเพิ่มขึ้นถึง 8% ปิโตรเคมี 2.48% แล้วก็ท่องเที่ยว 1.9% ส่วนกลุ่มอุตสาหกรรมที่ปรับตัวลดลงมากที่สุดก็คือกลุ่มขนส่งนะฮะลดไป 3.78% กลุ่ม REIT 3.71% แล้วก็โรงพยาบาล 2.73% นะครับนี่คือภาพรวมของตลาดหุ้นไทยแล้วก็ตลาดหุ้นทั่วโลกนะครับเดี๋ยวผมขอสรุปให้อีกครั้งนะครับว่าช่วงวันศุกร์ที่ผ่านมามีประเด็นอะไรที่น่าสนใจบ้างประเด็นที่1นะครับตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ในภาพรวมดัชนีดาวโจนส์และ S&P 500 ปรับตัวเพิ่มขึ้นได้เป็นวันที่6ติดต่อกัน หลังมีการประกาศตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรที่ดีกว่าที่ตลาดคาดไว้ส่วนดัชนี NASDAQ 100เนี่ยปรับตัวลดลงกันค่อนข้างแรงนะฮะลบไป 1.1% หุ้นในกลุ่มเทคโนโลยีเนี่ยโดนขายนะครับหลังประธานาธิบดีทรัมป์ใช้ Executive Order นะฮะแบนแอป TikTok และ WeChat ภายใน 45 วัน ประเด็นที่2นะครับประธานาธิบดีทรัมป์ก็ได้ใช้ Executive Order ครั้งที่2นะครับในช่วงคืนวันศุกร์คืนวันเสาร์นะฮะเรารู้ข่าวกันในช่วงเช้าของวันอาทิตย์ ได้มีการอนุมัติโครงการเงินอุดหนุนนะฮะคนตกงานจากโควิด -19 นะครับสัปดาห์ละ400เหรียญจากเดิมที่ให้สัปดาห์ละ600เหรียญแล้วก็ที่มันหมดไปช่วงตอนสิ้นเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานะครับหลังจากที่สภาคองเกรสไม่ตกลงกันได้สักทีนะฮะทรัมป์ก็เลยใช้ Executive Order เลย ประเด็นสุดท้ายนะครับราคาทองคำเริ่มมีการปรับฐานแรง โดยราคาทองคำสปอตเนี่ยปรับตัวลดลงไปถึง136นะฮะในช่วงวันศุกร์ที่ผ่านมามาปิดที่ 2,035 เหรียญ ค่าเงินดอลลาร์เนี่ยแข็งตัวขึ้นมาค่อนข้างเร็วจากตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรที่ดีกว่าที่ตลาดคาดไว้นะครับภาพรวมของตลาดหุ้นทั่วโลกนะครับในวันศุกร์ที่ผ่านมาก็มีประเด็นประมาณนี้ขอขอบคุณที่รับฟังนะครับและเดี๋ยวพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้วันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ